อยู่ที่เมสซี่ให้มาลูมินิเก้พลิกเข้าซ้ายนิ่มนิ่มมาอีกจังหวะหนึ่งดักบอลได้ให้มาที่ลูมินิเก้หมวนมาแล้วก็แปะนิ่มนิ่ม MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาเล่นลูมินิเก้ร่าง Legend Iconic Moment นะทุกคนนะ เป็นร่างเดิมนะ ก่อนที่ Epic ใหม่จะมานะ ไม่รู้ว่าจะมาอาทิตย์ไหนนะ แต่ว่าเราจะมาลองเล่นตัวนี้กันก่อนนะ ว่ามันจะโหดจะแค่ไหนนะ มันควรจะตามล่า Epic หรือเปล่านะ ก็มาดูกันคลิปนี้เลยนะ ถ้าตัวนี้โหดนะ ผมก็จะตามล่าลูมินิเก้ร่าง Epic Booster นะ แต่ถ้าไม่โหดสักเท่าไหร่ผมก็จะไม่ตามล่านะ แต่ว่าดูค่าพลังคร่าวๆของเขาโอ้โหเดตันอยู่ที่ 96 นะทุกคน boost แล้วก็ได้ 99 นะ overall ของเขาก็ 99 นะ ถ้า boost แล้วนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย boost มาแค่ 3 เองนะทุกคนก็ค่าพลังหลักๆ ก็โอ้โห สีเขียวเข้มอยู่นะ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา โอ้โห speed 98 speed ต้น 91 อะไรพวกนี้ก็ดีนะ ส่วน skill ก็มี double touch ด้วย แล้วก็มี skill กองหน้าหลักๆ เลยนะทุกคนนะ outside curler อะไรพวกนั้นก็มีนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับลูมินิเกตตัวนี้นะ วิธีอัพก็จะอัพเป็น 4 4 4 4 เลยนะทุกคนนะ 4 4 ตัวเลยนะ ก็ครบพอดีเลยนะ เพราะว่ามันแบบเบี้ยวตันน้อยมากนะทุกคนนะ ถ้าเป็น Iconic Moment นะ มันก็จะแบบ rank แค่เวลแค่นี้แหละทุกคนไม่เยอะนะ ก็แต่ว่าค่าพลังก็ถือว่าอัพได้เยอะอยู่นะ ถือว่าโหดพอๆกันเลยกับพวก feature พวกอะไรประมาณนี้นะ ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าแบบลูมินิเกตตัวนี้มันจะโหดสักแค่ไหน ที่เราจะตามล่าพวก Epic Booster ของเขานั้น เราก็ต้องมาทดลองตัวที่เรามีก่อนนะว่ามันโหดหรือเปล่านะ ที่เราจะไปตามล่าตัวที่มันจะมาในสัปดาห์ต่อๆไปนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าลูมินิเกตตัวนี้จะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ มาค้นหาเจอแล้ว ก็อยู่ที่ชุดแมนยูนะทีมเรานะ ก็มาดูกันเลยเอ็มบัปเป้ก็ติดเขาก็ใช้ลูมินิเก้ยืนหน้าเหมือนกันนะทุกคน ก็มาดูว่าลูมินิเก้เขาหรือลูมินิเก้เราจะโหดกว่ากันนะ มาแต่จังหวะนี้ไม่ถึง ก็ไม่เป็นไรโขกมา ก็ยังได้อยู่ที่เอ็มบัปเป้ให้มาก็โดนดักไว้ได้ โอ้โหล้มอะไรนั่น โอ้โห เวียร่าใจเย็นก่อนให้ออกมาปูโย ออกมาที่แบ็คขวาชิปมา โดนคอสติกดักได้อยู่ที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้คืนมายาวเกินไป อยู่ที่วานบิดออกมาขวาเข้ากลางมามาเกเรเล่แต่มาก็โดนเวียร่าดักไว้ได้ให้มาลูมินิเก้เบิ้ลมา ให้มาที่ลูมินิเก้ลองแทงดูเมสซี่ยิงนิ่มนิ่มโอ้โห1 แอสซิสต์แล้วนะทุกคนนะโอ้โหโหดมากนะก็ถือว่าอย่างน้อยก็ได้1แอสซิสต์นะถึงจะยังไม่ยิงนะแต่ถ้ายิงก็น่าจะ แบบได้ดาวเยอะนะตานี้แต่ไม่เป็นไรดูกันต่อโอ้โหลูมินิกี้จี้ก่อนจี้ก่อนเร็วเร็วอยู่ม้วนมา โดนดักไว้ได้ เข้ากลางมาแล้ว โอ้โหคอสติกทำไงคืนหลังมา ให้มาที่คอสติกเหมือนเดิมทำไง 1-2 กับเพื่อนเดลิกเข้ากลางมาคาเซมิโล ออกมาที่กลางมาเกเรเล่ออกมาให้เพื่อนวานบิซาก้าโอ้โหเขาต่อบอลเลยนะทุกคนนะเขาโดนนำแล้วก็ชกไว้ได้ออกมาที่ลูมินิเก้ หลอกไปหนึ่งทีโอ้โห double touch แล้วก็ยกมาให้ลิโอเนลเมสซี่ เข้ากลางมาโอ้โห ผิดตัวนะเมื่อกี้นะโอ้โหเอ็มบัปเป้เร็วมากทุกคน ก็ยังโดนดักไว้ได้ มาที่คอติกแทงมาก็ดักไว้ได้อีกแล้ว เข้ากลางมาหน่อยสิเมสซี่พลิกก่อนยังไม่ฟาวให้มาลูมินิเก้ให้เพื่อนมาเคียซ่า หมวนรอก่อนไม่ได้แต่ยังได้อยู่ลองแทงมายิงลูกนี้ เซฟนะทุกคน โอ้โห ลูมินิเก้ว่าจะได้เกิดซะหน่อยแต่ลองอีกหนึ่งทีเคียซ่า ซ้ำซ้ำโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน อยู่ที่ลุมเอายังได้อยู่ลุมมินิเก้พลิกมานิ่มนิ่มโอ้โห โอ้โหได้ไปแล้ว1ประตูนะทุกคนนะ1แอสซิสต์กับอีก1ประตูนะโอ้โหดูลูกนี้ม้วนมา โอ้โหม้วนมาอย่างสวยนะลูกนี้ ก็แบบเขางงเลยแหละ ถ้าเขากดเข้า2ตัวนี้ก็เสร็จผมนะแบบเมื่อกี้นะ ถ้าใครเข้า2ตัวนี้ก็อันตรายนะทุกคนนะถ้าเจอคนเล่นเป็นนะ ก็เขาจะพลิกไปง่ายๆเลยแหละทุกคนถ้าเขาเล่นเป็นนะก็ไม่แนะนำให้เข้าพวดๆแบบนั้นนะผมมาดูกันต่อ อยู่ที่มาเกเรเล่ออกมาก็ติดผู้อยู่โอ้โห เพื่อนส่งอะไรเนี่ยเข้ามาที่เอ็มบัปเป้แทงมาลุมมี เกือบโดนเอ็มบัปเป้โอ้โห เกือบไปนะไม่เป็นไร
Fue un contraataque perfecto.
มาดูกันต่อนะ ผมก็นำไปแล้ว2-0หาลูกที่2ให้ลูมินิเก้นะเอากระตุกนิดนึงว่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไร โขกไว้ไม่ได้ว่ะลูมินิเก้เขาโอ้โหทำไมมันกระตุกจังวะทุกคน โอ้โหยึกยักยึกยักเลยลูกนี้โอ้โหรถไถ โอ้โหหลุดเลยโอ้โห เขาก็น่าจะแหลกเหมือนกันนะเมื่อกี้นะ ถ้าเขาไม่แหลกเขาคงไม่ส่งกลับหลังนะเมื่อกี้
Así es difícil, ¿eh?
เกือบโดนนะ
Siguen probando desde cualquier lado.
กระตุกไปนิด นึงนะช่วงเมื่อกี้นะโอ้โหเล่นไม่ได้เลยเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรหายยังทุกคน โอ้โหรู้สึกว่ามันยังไม่หายเลยนะ โอ้โหไม่เป็นไรแต่อย่าเพิ่งโดนก็แล้วกัน ลูมินิเก้ ว่าจะดับบรรทัดไปซะหน่อยหมดเวลาเหอะมันกระตุกนิดนึงให้เน็ตมันตั้งตัวก่อน หมดเวลาก็2-0นะครึ่งแรกนะ ก็ โอ้โหก็เปอร์เซ็นต์ยิงก็สูสีกันอยู่นะ นี่เลยก็ยังฟิตอยู่ก็ยังแรงยังมีอยู่นะก็ไปดูกันต่อในครึ่งหลังเลยนะทุกคน มาอยู่ที่เอโต้ขึ้นมาที่เวลาให้มาที่ลูเมนิเก้ 1-2ไม่ได้ว่ะ เอาเมสซี่จีก่อนมองแล้วให้ ไม่ได้ ขึ้นมาคาซี่ ออกมาที่ปีกซ้าย จีแล้วโอ้โหเร็วมากแล้วก็ชนไว้ ก็ยังได้อยู่ เวลาออกมา เมสซี่โอ้โหเมสซี่พลิกลูกนี้ แต่ยังไม่ผ่านอยู่ดีนะทุกคนนะโอ้โห ก็เข้ามากลางก็ติดเวลาเหมือนเดิม
Era un contragolpe soñado.
แทงมาให้ลูมินิเก้ดู
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble,
ไม่ ถึงว่ะ แต่ ไม่เป็นไร ออกมาที่ปีกขวา
casi con displicencia.
ก็เสร็จเวลาอีกแล้วโอ้โหดักบอลดีมากนะเวลา ออกมาที่ด้านกว้างบ้างนะเรา อย่าไปแบบ ติดอยู่มุมเดียวนะเดี๋ยวมันจะโดนดักได้หวนก่อนหนึ่งทีแล้วก็ให้มา ช้าเกินไปว่ะเพื่อนไปแล้วคอสติกวิ่งอีกแล้วโอ้โห
Qué bien habían armado el contragolpe, pero qué bien.
วิ่งไม่ส่งเลยก็ ชนไว้โอ้โห ถ้าไม่ ส่งนี่ก็เสร็จผมนะดูจังหวะการสวนลองแทงลองดูมีใครวิ่งหรือเปล่ามีอยู่เอโต้หักมาแล้ว
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
โดนเสียบไปนะลูกนี้ โอ้โหใบอะไร น่าจะใบเหลืองนะ เพราะว่าไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะทุกคน ใบเหลืองใช่ไหม น่าจะโดนใบเหลืองใบเหลืองจริงด้วยก็ลองแทงมาก่อนไม่ถึงว่ะเอโต้ ดูเขาให้บอลมา เข้ากลางมาเอ็มปาเป้ ให้มาที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้ออกมาคอติกคืนมา 1-2 เอามาที่ลูมินิเก้ปาดมาไม่ถึง เกมส่วนกลับของเราแล้วทุกคนไปที่ลูมินิเก้ ม้วนมาก่อนม้วนแล้วก็จี้ก่อนจี้ก่อนโอ้โหวานบิดเร็วมากเราต้องม้วนกลับมาก่อนนะ หลอกมาเข้ากลางมาให้มาที่โอ้โห ไม่ถึงว่ะทุกคน แรงไปนิดนึงนะเมื่อกี้ ว่าจะแบบ จี้เข้าไปเปิดแล้วนะเมื่อกี้นะถ้าได้บอลนะ แต่อันนี้ไม่ได้นะทุกคนนะมาดูกันต่อ อยู่ที่มาเกเรเล่เอาส่งมาแบบนี้
Makelele. El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
ก็ลิโอเนลเมสซี่โอ้โห เบาไปนิดนึงนะ แต่ยังได้อยู่นะทุก คนมาที่ลุม
¡Qué bien lo vio! ¡Atención!
ทำไงโอ้โหไม่
La va sacando fuerte hacia adelante.
กระดูกกระดิกเลยเมื่อกี้ออกมาที่ลุงเหมือนเดิมวันทูลองดูลูกนี้แหละทุกคนซ้ายนิ่มๆโอ้โห
Rummenigge. ¡Qué histórico! ¡Gol! ¡Otro gol! Esto es una fiesta de fútbol.
1 แอสซิสต์กับ2 ประตูไป แล้วนะทุกคนนะโอ้โหถือว่ามันหาช่องดีอยู่นะ
¡Una fiesta de goles!
ปกติแบบกองหน้าบางตัวมันไม่หาช่องนะทุกคนนะ
Partido recontra liquidado.
แต่ว่าตัวนี้มัน หาช่องดี
Distancia de 3 goles en el marcador.
อยู่นะลูมินิเก้นะแล้วก็วิ่งเร็วด้วยเอาจังหวะนี้
Cuando dos jugadores se entienden y están en sintonía pasa esto.
ก็ยังสกัดไว้ได้ อยู่
La jugada fue tan sencilla como letal.
3-0แล้ว โดนยิงแน่แน่ โอ้โห
¡Ah, qué golazo! Ahí está Haaland, el autor del gol.
ยังพูด ยังไม่ทันขาดคำเลยนะทุกคนก็โดนซะแล้วนะ
No pudieron pararlo nunca, Diego querido.
แต่ก็ไม่เป็นไร หรอก เพราะว่าเรา นำอยู่
Tremendo esto.
Haaland es un jugador muy complicado de marcar.
3-1นะ แต่มันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วแหละทุกคน
Los defensores intentaron desestabilizarlo,
เขาคงตามเราไม่ทันนะ
pero no pudieron evitar que rematara.
ตั้งแบบ 2 ลูกนะตีเสมอนะแต่ถ้าอยากชนะก็ยิงผม 3 ลูกนะถึงจะชนะนะ
Le responde con goles al entrenador. Estuvo certero el DT.
ก็ คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งทั้งเกมไม่ยิงจะมายิงสุดท้าย 3 ลูกก็
Entró con el pie derecho. Apenas tocó la pelota, chau.
คงไม่น่าใช่ นะ มา
Ya estaba festejando su gol.
ดูกัน ต่อ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะทด4นาทีไม่ใช่ทด4
Increíble.
Uruguay ahora pierde por 2.
นาทีเหลือ เวลา 4 นาที ออกมาที่แบ็คแฮม จี้ก่อนจี้มาให้ที่ลิโอ
Buena chance para la contra.
เน
Abre la defensa con un pase entre líneas.
ลให้มาที่เอโต้จี้แล้วรอลุงลุมวิ่ง
Abre muy bien la defensa con este pase.
มาโอ้โหไม่ถึงลุงลุมว่ะลูกนี้
Saca el centro, a ver qué pasa.
โอ้ทดเวลา 3 นาทีก็น่าจะหมดเวลา
3 minutos más.
แล้วนะทุกคนนะ
Agregó el árbitro del encuentro.
มาได้บอลอยู่ที่โอ้โห
No, muy flojo el pase.
ส่งอะไรเนี่ยเขาก็จะ
Makelele.
เล่นเกมเร็วนะดูมากิเลเล่ทำไงก็หมดเวลาไปแล้วนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะ
El pitazo del árbitro final.
ลุงลุมของเรานะเป็นร่างแบบไอคอนนะ
Impresionante. Sensacional. Gritan, alientan.
ประมาณนี้เลยถ้า
Es una verdadera fiesta del fútbol el estadio, pero no hay más tiempo.
ใครมีก็ สามารถเอาไปอัพ ตามแล้วก็ไปเล่นตามได้นะมันก็โหดอยู่นะ
Se ha terminado el partido.
ก็ถือว่าแบบ
Después de este partido disputado, han logrado una importantísima victoria.
เต็ม 10ผมให้สัก 8 เลยแหละทุกคนเพราะว่ามันวิ่งหาช่องดีนะสำหรับกอง หน้านะลุงลุม
Rummenigge fue el mejor del partido y no creo que alguien lo discuta.
นะ ก็ ประมาณนี้เลยนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ